หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ผลจับฉลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นการจับใหม่แมนยูไนเต็ดจะต้องดวลกับแอตเลติโกมาดริดทีมแข็งแกร่งจากลาลิกาสเปน เป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือนไม่มีกฎ away goal เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับ นัดแรกยูไนเต็ดจะออกไปเยือนก่อน แข่งขันคือวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลาตีสาม แล้วนัดที่สองกลับมาเล่นในบ้าน คือวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลาตีสามเช่นกัน สรุปดราม่าที่เกิดขึ้นยูฟ่ายืนยันว่าเป็นปัญหาส่วนของซอฟต์แวร์ที่คอยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าทีมใดสามารถจับฉลากเจอทีมใดได้บ้าง ทำให้เกิดข้อผิดพลาดและต้องจับฉลากใหม่ ร้อยเรียงเหตุการณ์กันสักเล็กน้อยครับ จับคู่แรกนั้นทีมรองที่ตั้งขึ้นมาเป็นเบนฟิก้าจับเจอกับเรอัลมาดริดจึงไม่มีปัญหาอะไร แต่ต่อมาคู่ที่สองทีมรองขึ้นมาเป็นบียาร์เรลแล้วทีมงานดันไปใส่ลูกบอลของแมนยูไนเต็ดมาอยู่ในนั้นด้วย ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์เจอกันเพราะมาจากกลุ่มเดียวกัน ทุกคนต่างพากันงงพิธีกรเลยให้จับใหม่บียาร์เรลจับไปเจอแมนซิตี้ดวงเหมือนจะคู่กับทีมจากแมนเชสเตอร์เหลือเกิน คู่ต่อมาแอตเลติโกมาดริดตั้งมาเป็นทีมรองครับ และมีโอกาสเจอทุกทีมยกเว้นลิเวอร์พูลเพราะมาจากกลุ่มเดียวกัน เจอแมนยูได้เหมือนกันแต่ทีมงานไม่ใส่ลูกบอลแมนยูเข้าไปด้วย ทั้งคนในสตูและแฟนบอลที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ต่างงงไปตามๆกัน เลยมีการจับใหม่ขึ้นอีกครั้ง ผลการจับคู่อื่นๆครับเบนฟิก้าพบอาแจ็กบียาร์เรลพบยูเวนตุสแอตเลติโกมาดริดเจอกับแมนยูไนเต็ดเรดบูลซัลซ์บวร์กพบบาเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลานพบลิเวอร์พูลสปอร์ติ้งลิสบอนเจอแมนซิตี้เชลซีพบลิวและปารีสแซงต์แชร์แมงดวลกับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่สุดในรอบนี้ เกมนัดชิงชนะเลิศจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ที่สนามกีฬาเครสตอฟสกี้ เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย นักเตะที่จับฉลากในรอบนี้คืออังเดรอาชาวิน อดีตนักเตะอาร์เซนอล ราล์ฟ รังนิกจะพาลูกทีมลงเตะต่อเนื่องช่วงปลายปีต่อปีใหม่ครับ ซึ่งจะมีโปรแกรม เอฟ เอ คัพเข้ามาคั่นกลางต้นเดือนมกราคม และมีช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์ในปลายเดือนมกราคมเช่นกัน ก่อนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะกลับมาฟาดแข้งกลางเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ซึ่งการเสริมทีมเดือนมกราคมมีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อสู้ศึกในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง กุนซือปีศาจแดงยืนยันว่าลูกทีมต้องปรับอีกหลายอย่างทั้งการคุมเกม การขึ้นเกม และเกมรับ แม้สองนัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกจะเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด หลังผลการจับฉลากประกาศออกมาแอตเลติโกมาดริดก็ได้ทำการโพสต์ Twitter พร้อมกับแท็กบัญชีสโมสรของแมนยูไนเต็ดด้วย แต่ปีศาจแดงไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ มีข้อมูลมาฝากกัน การคุมทีมของเดโก้ ซิเมโอเน่กุนซือแอตมาดริดในปัจจุบัน มีเพียง สี่ ครั้งเท่านั้นที่ถูกนักเตะทำแฮตทริกใส่ทีมได้ ทั้ง สี่ ครั้งมาจากคริสเตียโน โรนัลโด ยานโนบักผู้รักษาประตูของทีมตราหมีพูดถึงโรนัลโดว่าเป็นผู้เล่นที่น่าเกรงขามที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยเจอ หากคุณพลาดให้บอลแย่ๆกับเขาครั้งหนึ่ง มั่นใจได้เลยว่าเขาจะสามารถพังประตูได้ และแถลงการช่วง สี่ ทุ่มที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดครับยูไนเต็ดยืนยันว่าหลังจากมีการทดสอบ พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นบวกเมื่อวานนี้ในหมู่เจ้าหน้าที่และผู้เล่นทีมได้มีการตัดสินใจปิดการซ้อมที่ศูนย์ฝึกแคริงตันเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อลดความเสี่ยงและการติดเชื้อเพิ่ม นักเตะและเจ้าหน้าที่ที่มีผลตรวจเป็นบวกต้องแยกตัวตามระเบียบของพรีเมียร์ลีกเนื่องด้วยการยกเลิกการฝึกซ้อมของทีม เพราะสโมสรเล็งเห็นถึงสุขภาพของนักเตะและบุคลากรเป็นสำคัญ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและพรีเมียร์ลีกแถลงการยืนยันว่าเกมดังกล่าวต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน เพราะไม่เป็นไปตามแผนที่หวังเอาไว้ และจะมีการประกาศวันเวลาแข่งขันอีกครั้ง อย่าลืมผนึกกำลังเชียร์ปีศาจแดงแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย